สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิต ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ธูปพยากรณ์ ศาสตร์ภาพเขียนที่หายไปของนอสตราดามุส และศาสตร์แห่งตัวเลข จะมาเปิดลิขิตดวงชะตาชีวิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้กับผู้ที่มีเลขตัวสุดท้ายบนบัตรประชาชนดังต่อไปนี้ เปิดลิขิตดวงชะตาชีวิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้กับผู้ที่มีเลขตัวสุดท้ายบนบัตรประชาชนเป็นเลขศูนย์ เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม ด้านการงาน งานเก่าก็ยังไม่สำเร็จดี ก็จะมีงานใหม่เพิ่มเข้ามา ซึ่งในตอนแรกคล้ายๆว่าจะเป็นของง่ายๆ แต่แท้ที่จริงไม่ได้เป็นเช่นนั้น ครึ่งปีหลังนี้จะทำให้คุณนั้นท้อใจ รวมถึงถอดใจไปเหมือนกัน และที่สำคัญคุณต้องเดินตามกรอบที่ผู้ใหญ่ขีดไว้ให้ ไม่สามารถทำตามแนวทางตามความคิดของตนได้ จำใจต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่ ข้อตกลงและเงื่อนไขเดิมก็ยากที่จะเปลี่ยนแปลงได้ คงต้องควานหาตัวช่วยที่มีฝีปากดี และฝีมือเป็นที่ยอมรับ ซึ่งก็จะทำให้อะไรหลายๆอย่างในชีวิตของคุณนั้นดูง่ายขึ้น คุณมีโอกาสที่จะได้รับการเชิดหน้าชูตาในสังคมอย่างกว้างขวางขึ้น ด้านการเงิน การเงินของคุณจะคล่องตัว และการเงินทุกอย่างล้วนมาจากหยาดเหงื่อแรงกายเป็นส่วนใหญ่ มีโอกาสจะได้รับการอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่บ้าง ก็เป็นเพียงเล็กๆน้อยๆ คุณจำเป็นต้องคุมงบประมาณให้ดี ส่วนการหยิบยืมจากคนอื่น จะถูกจำกัดวงเงิน ด้านความรัก คนโสดเจอคนตามตอแยไม่เลิก คงต้องหาวิธีสลัดไปให้ได้ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว คิดจะเรียกร้องความสนใจ ก็ทำพอเป็นพิธี อย่าเยอะนัก ความเครียดที่อาจเกิดขึ้นในครึ่งปีหลัง ส่วนใหญ่มาจากอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ เสียหายหรือชำรุด เปิดลิขิตดวงชะตาชีวิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้กับผู้ที่มีเลขตัวสุดท้ายบนบัตรประชาชนเป็นเลขหนึ่ง เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม ด้านการงานยังคงมีความยืดเยื้อคาราคาซังจบไม่ลง จะมีการรวมตัวกันแบบเฉพาะกิจ ซึ่งการทำงานอาจจะยังไม่ค่อยเข้าขากันนัก อาจจะเป็นเพราะมีแนวทางต่างๆที่ออกจะขัด ต่างคนต่างมีความมั่นใจและมีเหตุผลเป็นของตัวเอง ดังนั้นคุณควรแบ่งหน้าที่กันให้ชัดเจน และควรมีการสื่อสารกัน เกี่ยวกับความเป็นไปและความคืบหน้าของงาน รวมถึงต้องมีวาทศิลป์ในการเจรจา และต้องระวังคำพูดที่ทำให้ผู้อื่นต้องเสียความรู้สึก อย่าเล่นนัก รวมถึงหากคุณล้อเล่นกับคนอื่น อาจจะขาดความน่าเชื่อถือได้ คุณมีโอกาสวาดลวดลายในงานใหม่ที่ใฝ่ฝันมานาน ซึ่งเป็นงานฝีมือ และต้องใช้จินตนาการสูง ด้านการเงิน คุณต้องไม่งอมืองอเท้า รายได้ส่วนใหญ่จะมาจากน้ำพักน้ำแรงตน อุปนิสัยประหยัดของคุณนั้นดีอยู่แล้ว แต่สิ่งล่อตาล่อใจเยอะ อาจจะทำให้คุณตะบะแตกและเผลอควักจ่ายได้ ซึ่งมักจะเป็นในเรื่องของหน้าตาและสุขภาพ ด้านความรัก คนโสด จะมีการคบหากันแบบผิวเผิน คนที่คิดว่าจะจริงจังยังไม่เข้ามาให้เจอ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ถึงจะมีเวลาไปไหนด้วยกันบ่อยขึ้น แต่ก็มีได้ชื่นมื่นกันตลอดเวลา ความเครียดในครึ่งปีหลังนี้ ส่วนใหญ่จะเกิดจากคนรอบตัวที่ผิดสัญญา หรือไม่พูดความจริงกับคุณทั้งหมด จนทำให้คุณเครียดและหงุดหงิดใจ เปิดลิขิตดวงชะตาชีวิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้กับผู้ที่มีเลขตัวสุดท้ายบนบัตรประชาชนเป็นเลขสอง เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม การทำงานของคุณดูเหมือนจะราบรื่น แต่ก็อย่าเพิ่งวางใจ เพราะอะไรที่ไม่คาดคิดก็มีสิทธิ์เกิดขึ้นได้เสมอ งานในครึ่งปีหลังส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการใช้สมอง รวมถึงเอกสารดังนั้นคุณต้องมีความจำเป็นที่ต้องมีที่ปรึกษาที่มีประสบการณ์ตรง และมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ความรู้บางอย่างที่ต้องใช้ คงต้องนำมาเคาะสนิม จะได้กลับไปทำงานเก่าๆ รวมถึงคุณมีโอกาสได้เดินทางไกลเพื่อไปทำงาน และทำธุรกิจที่เหมาะกับคุณ ด้านการเงินค่อนข้างฝืดในครึ่งปีหลัง เพราะผลตอบแทนที่ได้ไม่คุ้มอย่างที่คิดไว้การลงทุนต่างๆทุนหายกำไรหด ควรบริหารผลประโยชน์และรายได้ให้ดีกว่าที่เป็นอยู่ เพราะภาระที่คุณแบกรับมิใช่น้อย ด้านความรัก คนโสด เริ่มมีคนที่รู้สึกว่าถูกใจเบาๆ แต่ก็ต้องค่อยๆดูกันไป ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ไม่ควรชวนกันทะเลาะเป็นใช้ได้ เพราะเรื่องอื่นแทบจะไม่มีปัญหาต่อกัน ความเครียดที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณในครึ่งปีหลังส่วนใหญ่มาจากการรับผิดชอบเรื่องการงานจากคนรอบข้าง ทำให้ต้องตามงานให้วุ่นวายใจได้ เปิดลิขิตดวงชะตาชีวิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้กับผู้ที่มีเลขตัวสุดท้ายบนบัตรประชาชนเป็นเลขสาม เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม การงานหลายอย่างของคุณมีท่าทีว่ากำลังจะไปได้ด้วยดี ถึงแม้จะไม่ถึงกับราบรื่นซะทีเดียว แต่ก็มีความเป็นรูปธรรมมากขึ้น อะไรที่เคยติดขัดก็ยังคงต้องตามดูตามแก้กันไป คุณระวังในเรื่องของการให้คำแนะนำคนอื่นแบบผิดๆ และไม่ควรวางใจคนอื่นจนมากเกินไป จะทำให้คุณนั้นช้ากว่าคนอื่นไปหนึ่งก้าว ดังนั้นคุณควรเปิดรับความคิดใหม่ๆบ้าง ส่วนการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น จะเกิดขึ้นในเชิงบวก จะมีงานด่วนเข้ามาให้จัดการ คุณมีโอกาสเดินทางหรือเก็บตัวเพื่อปฏิบัติภารกิจสำคัญ ด้านการเงินค่อนข้างตึงมือเบาๆ แต่ก็ยังพอมีให้หมุนอยู่บ้าง มีโชคลาภ มีรายจ่ายเกี่ยวกับสุขภาพของญาติมิตร รวมถึงของตัวคุณเอง หรือคุณอาจจะต้องเสียเงินเสียทองแบบไม่ทันตั้งตัว ด้านความรัก คนโสดจะเจอคนที่โดนใจจากการเดินทาง หรือมีโอกาสไปพบเจอจากการทำงานร่วมกัน คนที่มีคู่อยู่แล้ว พูดไปก็เหนื่อยเปล่า ดังนั้นควรที่จะนิ่งไว้ รอเวลาให้พิสูจน์ความจริง และขาเตียงก็จะไม่หักด้วย ความเครียดที่อาจเกิดขึ้นในครึ่งปีหลังของคุณ ส่วนใหญ่เกิดมาจากบุตรหรือบริวาร หรือคนที่อายุน้อยกว่า อาจจะนำปัญหามาให้ หรือคุณต้องไปช่วยแก้ปัญหา จนทำให้คุณนั้นเครียดจนปวดหัวนั่นเอง เปิดลิขิตดวงชะตาชีวิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้กับผู้ที่มีเลขตัวสุดท้ายบนบัตรประชาชนเป็นเลขสี่ เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม ด้านการงาน ผลลัพธ์ผิดจากที่คาดเอาไว้ มีเหตุที่จะต้องทำให้สิ่งต่างๆดูยุ่งยากขึ้นมาก การตัดสินใจลำบากขึ้น ความราบรื่นนั้นแทบจะไม่มี เพราะคุณนั้นจะมีบททดสอบมากมายที่ต้องฟันฝ่า ดังนั้นต้องพร้อมที่จะลุยการคิดและวิเคราะห์สถานการณ์ คุณมีโอกาสที่จะได้ผู้รู้แนะนำ คงต้องจริงจังกับงานให้หนักขึ้น ควรตั้งรับและตั้งหลักให้ดี และควรดูกาลเทศะด้วย ถึงคราวจำเป็นคุณก็ต้องหาแนวร่วมเพิ่ม บางท่านจะมีบางสิ่งบางอย่างมาดลใจ ให้เห็นหนทางสว่างไสวในเรื่องของการงาน ด้านการเงิน หาได้ไม่ทันใช้ มีแต่เรื่องให้ต้องเสียเงินหมดเปลืองไปกับการรักษาหน้าและภาพพจน์ หรือการสังคมคุมงบไม่อยู่ ถูกคนใกล้ชิดเบียดเบียน ควรต้องปฏิเสธหรือตัดบทบ้าง ด้านความรัก คนโสด จะพิชิตใจใครสักคนไม่ใช่เรื่องง่าย ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว จะมีปัญหาที่ทำให้น้อยอกน้อยใจ จนต้องเสียน้ำตา ความเครียดที่อาจเกิดขึ้นในครึ่งปีหลัง ส่วนใหญ่มาจากการไปรับผิดชอบ คำพูด ไปรับผิดชอบ หรือไปร่วมลงทุน ด้านการเงินกับคนอื่น จนอาจจะทำให้คุณเข้าหน้ากับคนใกล้ตัวไม่ติด เปิดลิขิตดวงชะตาชีวิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้กับผู้ที่มีเลขตัวสุดท้ายบนบัตรประชาชนเป็นเลขห้า เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม ด้านการงานอุปสรรคมากมาย ทำอะไรได้ไม่สะดวกนัก มีปัญหารบกวนจิตใจทำให้คุณเสียสมาธิ สมองไม่แล่นเท่าที่ควร ลงมือทำอะไรต่อมิอะไรได้ยากขึ้น เป็นครึ่งปีหลังที่คุณควรที่จะแยกแยะระหว่างหน้าที่ความรับผิดชอบกับหนี้บุญคุณออกจากกันให้ได้ อย่ามีทิฐิจนเกินไป เพราะนอกจากจะเปลืองตัวแล้ว ยังสุ่มเสี่ยงต่อการเสียศักดิ์ศรี รวมทั้งเสียชื่อเสียงด้วย ควรพิจารณาและตรึกตรองให้ถ้วนถี่ ยึดความถูกต้องเป็นหลัก ขมักเขม้นกับภารกิจของตนต่อไป และที่สำคัญไม่ควรยุ่งวุ่นวายกับเรื่องของคนอื่นเพราะจะกลายเป็นการทำคุณบูชาโทษได้ ด้านการเงินผลิตเงินไม่ทันใช้ รายจ่ายเยอะ และงบประมาณนั้นก็มีจำกัด จะมีเหตุให้คุณต้องสูญเสียรายได้บางส่วนไป ถึงแม้จะมีคนอยากจะให้ความช่วยเหลือ แต่พยายามอย่าเป็นหนี้เลยจะดีกว่า ด้านความรัก คนโสดไม่ต้องรีบร้อน ถึงเวลาคู่จะมาเอง ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ลดอาการเจ้ากี้เจ้าการลงบ้างจะน่ารักขึ้นอีกมากเลย ความเครียดที่อาจเกิดขึ้นในครึ่งปีหลังของคุณ มาจากการถูกเอาเปรียบจากคนรอบข้าง จนทำให้คุณนั้นกลืนไม่เข้าคายไม่ออกลำบากใจ เปิดลิขิตดวงชะตาชีวิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้กับผู้ที่มีเลขตัวสุดท้ายบนบัตรประชาชนเป็นเลขหก เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม การงานของคุณจะเกิดความสับสนวุ่นวาย ต้องเจอเข้ากับการปรับแผน เปลี่ยนระบบ หรือต้องโยกย้ายที่ทำงาน ย้ายโต๊ะทำงาน เปลี่ยนหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างกระทันหัน คุณจะได้รับมอบหมายให้เป็นตัวแทนในการเจรจา หรือเป็นผู้ประสานงาน ผู้ใหญ่จะเล็งเห็นฝีมือ เพราะบุคลิกที่ใจเย็นและมีอัธยาศัยของคุณ ทำให้ครึ่งปีหลังนี้ต้องเดินทางบ่อย ดังนั้นควรบริหารเวลาให้ดี การพูดคุยบางเรื่อง หรือข้อตกลงบางอย่าง คุณจำเป็นต้องอาศัยความสนิทสนมคุ้นเคยเป็นการส่วนตัว การดำเนินการแต่ละอย่างแม้ว่าจะไม่ง่ายนัก แต่ก็ไม่ยากเกินกว่าความสามารถของคุณไปได้ ด้านการเงิน การเงินของคุณค่อนข้างที่จะคล่องตัวดี จะมีรายได้ที่ตกค้างเข้ามา หรือได้เงินตกเบิกไว้ รวมถึงมีลู่ทางการทำเงินเพิ่มขึ้น จะมีการเปลี่ยนแปลงทางบัญชี เพื่อให้ได้ผลประโยชน์ที่คุ้มค่ามากขึ้นกว่าเดิม ด้านความรัก คนโสด ยังไม่เจอคนที่จะตกลงปรงใจด้วย ควานหากันต่อไป คนที่มีคู่อยู่แล้ว เรื่องที่ไม่น่าจดจำก็ควรทำเป็นลืมๆไปเสียบ้าง ความเครียดที่อาจเกิดขึ้นในครึ่งปีหลังของคุณ เกิดจากคนใกล้ตัวที่เปลี่ยนไป รวมถึงเชื่อถือคำพูดของคนรอบตัวไม่ได้ เปิดลิขิตดวงชะตาชีวิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้กับผู้ที่มีเลขตัวสุดท้ายบนบัตรประชาชนเป็นเลขเจ็ด เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม การงานของคุณนั้นจะล้นมือ ของเก่ายังไม่ทันเสร็จ งานใหม่ก็เริ่มเข้ามาอีก มีงานซ้อนๆกันตลอด ทำให้คุณต้องวิ่งวุ่นและหัวหมุน รวมถึงคุณจะถูกกดดันจากความคาดหวังเบาๆ ทั้งจากผู้ใหญ่และเพื่อนร่วมงานดังนั้นต้องเร่งมือมากยิ่งขึ้น คุณควรใช้ต้นทุนความรู้และความสามารถเฉพาะตัวให้สูงขึ้น และที่สำคัญโชคจะเข้าข้าง ที่คุณมีคนรอบตัวที่มากฝีมือและประสบการณ์ จึงแบ่งเบาภาระของคุณไปได้มาก ต้องระวังการเอาความคิดของตนเป็นใหญ่มากเกินไป ซึ่งจะทำให้คนรอบข้างของคุณนั้นลำบากใจได้ ปัญหาเล็กๆน้อยๆยังมีมาทำให้หงุดหงิดรำคาญใจอยู่เรื่อยๆด้านการเงิน หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง มีการทำสัญญาเพื่อผลตอบแทนในระยะยาว รายจ่ายส่วนใหญ่ในครึ่งปีหลัง เป็นไปเพื่อสร้างความสุขให้กับตัวคุณเอง ครอบครัว และคนรอบข้าง ด้านความรัก คนโสดยังไม่เจอคนที่ใช่ มีเพียงแค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว อยู่ห่างๆกันบ้างก็ดี ใกล้กันทีไรมีเรื่องให้เถียงกันตลอดความเครียดที่อาจเกิดขึ้นในครึ่งปีหลังของคุณ จะเกิดจากความกังวลจนเกินเหตุ หรืออาจจะดึงความเจ็บปวดในอดีตมาทำร้ายปัจจุบัน เปิดลิขิตดวงชะตาชีวิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้กับผู้ที่มีเลขตัวสุดท้ายบนบัตรประชาชนเป็นเลขแปด เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม ด้านการงานสิ่งที่ปรารถนายังไม่บรรลุเป้าหมายง่ายๆ ผลลัพธ์ที่ได้ก็ดูเหมือนจะสวนทางกับความต้องการที่จะให้เป็น บางทีควรต้องย้อนกลับไปเพื่อทบทวนบทบาทของตัวเองสมัย ต้องใช้ดุลพินิจคิดพิจารณาให้ครบถ้วนในทุกๆแง่มุม อย่ารั้น อย่าดึงดันเอาแต่ใจ หรือไปเชื่อคำยุยงของใคร เพราะผลเสียนั้นจะตกอยู่ที่ตัวคุณเอง มีเรื่องที่ทำให้คุณถึงกับนั่งไม่ติด หรือไปไม่เป็นเลยทีเดียว อุปสรรคและสิ่งที่ไม่คาดคิดยังมีเข้ามาอย่างเรื่อยๆ ดังนั้นต้องมีการตัดสินใจที่เด็ดขาด รวมถึงลงมือทำอะไรใหม่ๆที่แปลกไปจากเดิม สำหรับงานที่ต้องเดินทาง งานด้านการต่างประเทศอยู่ในเกณฑ์ดี ด้านการเงิน รายรับรายจ่ายไม่สมดุล สภาพคล่องติดขัด มีโอกาสสูญเสียผลประโยชน์และรายได้บางส่วนไป ระวังจะเสียเครดิตทางการเงินเพราะคนรอบข้าง มีโอกาสโดนทวงหนี้ ทรัพย์สินถูกขโมย ด้านความรัก คนโสดมีโอกาสพลาดพลั้งเสียทีเพศตรงข้ามได้ง่ายๆ คนที่มีคู่อยู่แล้ว อย่านอกลู่นอกทาง เพราะนอกลู่นอกทางเมื่อไหร่ มีหวังโดนจับได้แน่ ความเครียดที่อาจเกิดขึ้นในครึ่งปีหลังของคุณ เกิดจากการมีปัญหาเรื่องการค้ำประกัน หรือไปรับปากแทนใครในเรื่องของการเงิน เปิดลิขิตดวงชะตาชีวิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้กับผู้ที่มีเลขตัวสุดท้ายบนบัตรประชาชนเป็นเลขเก้า เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม ด้านการงาน คุณจะเหนื่อยเพราะการคาดการณ์ผิด คนที่ตกงานมีโอกาสได้งานใหม่ที่เหมาะสมและดีกว่าเดิม คุณจะมีอำนาจและพลังทางคำพูด ขอเพียงแค่คุณเชื่อมั่น อย่าหลงไปกับคำยอของคนรอบตัว ควรหนักแน่นและมองทุกอย่างตามความเป็นจริง ที่สำคัญหากมีเวลาคุณควรหาความรู้เพิ่มเติม และคุณจะได้รับแรงสนับสนุนอย่างคาดไม่ถึง การเดินทางนำพาโอกาส และเปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับคุณ ด้านการเงินมีโชคถูกหวย และได้รับเงินจากลูกหนี้ การเงินเดินสะพัด เป็นครึ่งปีหลังที่กล้าได้กล้าเสียมากขึ้น ไม่ต้องกลัวพลาดแต่ก็ควรมีสติในการใช้จ่ายให้ดี ไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงิน เพราะมีโอกาสที่จะไม่ได้คืนสูง ด้านความรัก คนโสด มีโอกาสพบรักกับคนต่างชาติต่างภาษา และคนที่ได้รับคำแนะนำจากเพื่อนเก่า ด้านคนที่มีคู่อยู่แล้ว ยังคงต้องวางตัวต่อหน้าผู้ใหญ่ให้เหมาะสม เพราะยังถูกเพ่งเล็งจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนอายุมากกว่านั่นเองความเครียดที่อาจเกิดขึ้นในครึ่งปีหลังของคุณ อาจจะเกิดจากอุบัติเหตุของคนรักหรือคนใกล้ตัว ทำให้คุณนั้นพลอยเครียดและกังวลไปด้วย